สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องครูพุด Channel นะคะ ในเนื้อหา นี้นะคะจะเป็นเนื้อหาที่3นะคะของเรื่องรูปสี่เหลี่ยม และเนื้อหาก่อนหน้านี้นะคะ ที่เป็นคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ มาวันนี้นะคะคลิปนี้นะคะก็ยินดีนำเสนอมากนะคะ เพราะเป็นภาคต่อของเรื่องที่3ก็คือการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั่นเองนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั้น จะหา พื้นที่แตกต่างหรือเหมือนกับสี่เหลี่ยมด้านขนานอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ มาดูนะคะ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ เราก็จะมาดูพิจารณาการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนว่ามันจะต่างหรือมันจะเหมือนกับสี่เหลี่ยมด้านขนานอย่างไร แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็มาทบทวนสมบัติของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก่อนนะคะว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง สมบัติแรกก็คือเกี่ยวกับมุมนะคะ จะเห็นว่ามุมของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยไม่เป็นมุมฉากทุกมุมนะคะ ไม่มีมุมใดเป็นมุมฉากเลย 2. ความยาวของด้านนะคะ จะมีด้านตรงข้ามกันนี่ด้านบนกับด้านล่าง ด้านซ้ายกับด้านขวา บนกับล่าง ซ้ายกับขวา จะมีความยาวเท่ากันหมดเลยนะคะ แสดงว่าด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะ และสมบัติข้อที่3ก็คือมีด้านตรงข้ามขนานกัน2คู่ก็คือด้านบนกับด้านล่างขนานกัน ด้านซ้ายกับด้านขวาขนานกันนั่นเองนะคะ และมีความแตกต่างจากรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานตรงที่ว่า รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยความยาวของด้านเนี่ยจะไม่เท่ากันทุกด้านนะคะ จะมีด้านตรงข้ามที่ยาวเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นดูความแตกต่างจากสมบัตินี้ให้ดีนะคะลองมาดูเลย การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานในคลิปที่ผ่านมานะคะ ก็คืออันดับแรกเลยก็คือว่าเราจะลากเส้นนะคะ จากด้านที่อยู่ตรงข้ามฐานนะคะ แล้วมาตั้งฉากกับฐานนะคะ ไอ้เส้นนี้ละค่ะ ก็จะเรียกว่าส่วนสูงนะคะ ด้านนี้ก็จะกลายเป็นฐาน แล้วนะคะ ด้านล่างนี้ก็จะกลายเป็นฐานนะคะ ก็จะเอาความสูงเนี่ยคูณกับความยาวของฐานนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน มาดูรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะ จากตัวอย่างนะคะที่ครูพุทธลากลงมานะคะ ลากจากด้านบนลงมาด้านล่างตั้งฉากกับฐาน และนี่คือแนวของฐานนะคะ นี่เส้นนี้ก็เปรียบเสมือนส่วนสูงของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเช่นเดียวกันนะคะ นี่คือส่วนสูงและ ด้านที่ลากลงมาแล้วตั้งฉากเนี่ยค่ะมาตั้งฉากกับมันเนี่ยก็จะกลายเป็นฐานเหมือนกับการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเป๊ะๆเลยนะคะ นี่เหมือนกันเลยค่ะดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะเขาบอกว่ามีด้านตรงข้ามขนานกัน2คู่เนี่ยมันเหมือนกันสี่เหลี่ยมด้านขนานเลยใช่ไหมคะดังนั้นการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะว่า จะหาเช่นเดียวกันกับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานไหมอ้าวลองดูนะคะเขาบอกว่าก็ใช้วิธีการเดียวกันกับการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองนะคะใครที่หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานฐานคูณสูงคล่องๆสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็ไม่ต่างค่ะดังนั้นเหมือนเดิมค่ะเทคนิคของครูพุดก็คือ 1. ตามหาส่วนสูงให้เจอนะคะ 2. ตามหาความยาวของฐานให้เจอนะคะส่วนสูงอยู่ตรงไหน ฐานก็จะอยู่ ตรงนั้นนะคะตรงนั้นจะมีมุมฉากเกิดขึ้นนะคะไปเจาะหามุมฉากที่มันตั้งฉากให้เจอก็จะเจอทั้งส่วนสูงและเจอทั้งฐานนั่นเองนะคะมาดูเลยนะคะดังนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐานนะคะลองมาดูตัวอย่างที่1กันเลยค่ะว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนี้นะคะจะมีพื้นที่เท่าใดนะคะวิธีทำแล้วก็เขียนไปค่ะว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐานจากรูปนี้นะคะสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่เห็นกันเนี้ย พบว่า มุมฉากอยู่ตรงนี้ใช่ไหมถ้ามุมฉากอยู่ตรงนี้ตั้งฉากตรงนี้แสดงว่าเส้นนี้นะคะที่ลากจากด้านเนี่ยมาตั้งฉากกับข้างล่างเนี่ยจะกลายเป็นส่วนสูงดังนั้นรูปนี้จะมีส่วนสูง2หน่วย และจะมีฐานยาว3หน่วยส่วนไอ้ 2.24 เนี่ยไม่ใช่ความยาวของฐานนะคะมันเป็นความยาวของแนวของฐานที่ลากออกไปตั้งฉากกับส่วนสูงเฉยๆนะคะอย่านะคะบางทีโจทย์เนี่ย จะหลอกเรามานะคะดังนั้นเราก็จะเอาความสูงคือ2ความยาวของฐานคือ3ตารางหน่วยนะคะมาคูณกันนะคะก็จะเป็น6ตารางหน่วยดังนั้นขนมเปียกปูนที่เห็นเนี่ยก็จะมีพื้นที่6ตารางหน่วยนะคะก็ต่อไปค่ะว่า6ตารางหน่วยแค่นี้เองค่ะ ต่อไปลองมาดูตัวอย่างที่2ค่ะรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมันตะแคงซ้ายตะแคงขวายังไงก็ช่างนะคะตัวสำคัญเลยก็คือส่วนสูงคือ เส้นที่ลากจากด้านที่อยู่ตรงข้ามกับฐานนะคะมาตั้งฉากกับฐานนั่นเองนะคะดังนั้นจากรูปนี้ ส่วนสูงหาให้เจอวิธีการก็คือไปดูซิว่ามุมฉากอะที่มันตั้งฉากเราอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนี้ ถ้าอยู่ตรงนี้ปั๊บเส้นนี้กลายเป็นส่วนสูงแน่ๆและด้านนี้กลายเป็นฐานแน่ๆและสมบัติของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะด้านนี้ไม่มีความยาวระบุ แต่ด้านทั้ง4ด้านยาวเท่ากันระบุด้านเดียวด้านนี้ก็จะมีขนาดความยาวเท่ากันนะคะดังนั้นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่เรามองเห็นเนี่ยความสูง4เซนติเมตรฐานยาว 4.2 เซนติเมตรนะคะก็เขียนไปค่ะ วิธีทำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็จะเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐานนะคะ ความสูง 4 ใช่ไหม ความยาวของฐาน 4.2 นะคะอันนี้นะคะขออภัยนะคะ มันต้องเป็นตารางเซนติเมตรนะคะนี่ เพราะฉะนั้นจะได้คำตอบเป็น 4 คูณกับ 4.2 ก็จะได้ทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ ก็จะได้ 16.8 ตารางเซนติเมตรนะคะ ก็ตอบไปค่ะว่า ดังนั้นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนี้มีพื้นที่ 16.8 ตารางเซนติเมตรนะคะ ลองมาดูค่ะทีนี้แหละ เราจะหาพื้นที่ของรูปที่กำหนดรูปนี้กลายเป็นเหมือนรูปแบบดาวหลายแฉกนะคะ จะเป็นเหมือนกับโอ้โหที่เราแบบ หนังจีนหนังกำลังภายในที่มันโยนไอ้พวกดาวอะไรใส่กันนั่นนะคะนั่นแหละประมาณนั้นนะคะ สังเกตดีๆนะคะ ไอ้ดาวหลายแฉกรูปนี้ค่ะ มันจะมีส่วนประกอบเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ย ทั้งหมด 6 รูป ลองดูนะคะ จริงไหมคะ นี่ 1 2 3 4 5 6 นะคะ และแต่ละรูปนะคะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน 1 รูปเนี่ยจะมี ฐานยาว 3 เซนติเมตร สูง 2.6 เซนติเมตรนะคะ แล้ว 6 รูปนะคะ เอ๊ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะหาพื้นที่เพียงแค่รูปเดียว สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนรูปเดียวแล้วเอาไปคูณ 6 เลย เพราะพื้นที่มันเท่ากันหมดนะคะ ดังนั้นเราก็หาพื้นที่ของรูปดาวหลายๆแฉกเนี่ยจาก 6 ก็คือ 6 รูป คูณพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน 1 รูป ก็เหมือนเดิมค่ะ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน 1 รูปก็นำ 2.6 คูณกับ 3 นะคะ ความสูงคูณกับฐาน ก็จะได้เป็น 7.8 ตารางเซนติเมตร อันนี้ยังไม่ตอบนะคะ เพราะว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเพียงรูปเดียว แต่เนื่องจากดาวเนี่ยมันมีรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนตั้ง 6 รูปนะคะ แล้วมันมีพื้นที่เท่ากันนะ ก็นำมาคูณกับ 6 ค่ะ 6 คูณกับ 7.8 นะคะ ก็จะได้ทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ นี่ได้ 46.8 ตารางเซนติเมตรค่ะ ลองมาดูอีก โอ้โห นี่ รูปนี้นะคะ มันจะเป็นคล้ายๆกับเป็นเหมือนกับ สามเหลี่ยม แต่ก็ไม่เชิงนะคะ จะเป็นลักษณะเหมือนกับมีแบบนี้ เมื่อเรานะคะทำรูปให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะกลายเป็นว่าสังเกตนะคะ มันไม่ใช่สี่เหลี่ยม สังเกตสมบัติค่ะ ดูสมบัติ ดูสมบัติของมันนะคะ มันคือสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย สี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ เพราะมีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันนะคะ ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็หาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานเพียง1รูปแล้วก็คูณกับ 3 เลยก็ได้นะคะมาดูสี่เหลี่ยมด้านขนานกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีพื้นที่เหมือนกันหาเหมือนกันเลยคือ ความสูงคูณความยาวของฐานนะคะ สี่เหลี่ยมนี้1รูปเนี่ยสูง13 เมตรนะคะฐานยาวเท่าไหร่คะฐานยาว45 เมตรนี่เพราะมันยาวเท่ากัน ตรงนี้ระบุ45 เมตรตรงนี้3ขีดเหมือนกันก็45 เมตรดังนั้น สี่เหลี่ยมด้านขนาน1รูปนะคะก็จะมีพื้นที่เท่ากับ13คูณด้วย45จะได้585ตารางเมตรนี่1รูปนะคะแต่เราต้องคูณกับ3เพราะมันมีอยู่3รูปก็เอา3มาคูณกับ585ตารางเมตรก็จะได้เป็น 1,755 ตารางเมตรค่ะ นี่นะคะไม่ยากเลยนะคะลองมาดูตัวอย่างที่3นะคะโอ้อันนี้เป็นเหมือนกับกังหันลมนะคะในช่วงนี้ลมอากาศแบบเย็นๆนะคะมีลมนะคะกังหันเนี่ยกังหันมันจะหมุนไม่ได้เลยไม่หมุนไม่แบบไม่สมบูรณ์นะคะไม่ smooth เนี่ยถ้า ใบพัดของกังหันน่ะไม่มีพื้นที่ไม่เท่ากันนะคะลักษณะของ ใบพัดนะดูใบพัดของกังหันนี้นะคะจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอะไรหนอมีด้านยาวเท่ากันทั้ง4ด้านแต่มุมไม่เป็นมุมฉากมันก็คือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั่นเองนะคะนี่สังเกตดูดีๆนะคะดูใบพัดนะคะ ใบพัดจะมีทั้งสิ้น1 2 3 4 5 6ใบพัดแล้วก็จะมีตรงกลางนี่ตรงกลางของใบพัดจะต้องมีพื้นที่เท่ากันทุกรูปแน่ลองมานับดูสิคะว่าใบพัดมี6ข้างในจะมีสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยเท่าไหร่1นี่นะคะ1 2 3แสดงว่า ใบพัดนี้นะคะกังหันลมเนี่ยจะมีพื้นที่ของการทำกังหันทั้งสิ้น9รูปของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่มีพื้นที่เท่ากันเราก็มาดู1รูปค่ะ1รูปเนี่ยมีความสูง 1.7 เมตร เอ้ย 1.7 เมตร 1.7 เมตรนะคะ นะคะนี่ แล้วก็มีพื้นที่ของรูปนะคะ9รูปนะคะก็เอาไปคูณนะคะ ก็จะได้เป็น 30.6 ตารางเมตรนะคะนี่กังหันใหญ่มากนะคะนี่ขออภัยนะคะว่า ตรงนี้นะคะจริงๆคือ2เมตรนะคะครูพุทธเนี่ยนี่ลบเอาซอโซ่ออกนะคะนี่คือ2เมตรนะคะนี่นะคะนี่คือ1รูปนะคะใช้ทั้งหมด9รูปก็จะได้เป็น 30.6 ตารางเมตรนะคะนี่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะอันนี้จะเป็น2เมตรนะคะอันนี้ไม่ใช่นะคะโอเคค่ะต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัด 7.8 นะคะที่จะมีอยู่ในแบบฝึกหัด คณิตศาสตร์รายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม2นะคะแบบฝึกหัด 7.8 จะมีทั้งสิ้น2ข้อใหญ่นะคะเรามาดูข้อ1ใหญ่ก่อนข้อ1ใหญ่เนี่ยเขาให้หาพื้นที่ของรูปที่กำหนดนะคะนี่ นะคะนี่คือสี่เหลี่ยมอตชหเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ วิธีการหาพื้นที่ก็คือตามหาส่วนสูงกับฐานให้เจอ ตั้งฉากตรงไหนฐานอยู่ตรงนั้นส่วนสูงก็อยู่ตรงนั้นแหละนะคะมาดูนะคะตั้งฉากอยู่นี่ตรงจุดวนี่เห็นไหมคะจุดว แสดงว่าด้านหอชอเป็นฐานแน่ๆและ เส้นส่วนของเส้นตรงตวเป็นส่วนสูงแน่แสดงว่าส่วนสูง6เมตรฐานยาว เท่าไหร่เอ่ย ไม่มีระบุแต่อย่าลืมว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีสมบัติคือ มีความยาวแต่ละด้านเท่ากันหมดดังนั้นด้านหอชอก็จะยาว8เมตรสรุปก็คือสูง6นะคะ สี่เหลี่ยมอตชหมีพื้นที่เท่ากับเอาสูง6ฐาน8นะคะมาคูณกัน6คูณ8หน่วยเป็นตารางเมตรนะคะเพราะมีหน่วยเป็นเมตร6เมตรกับ8เมตรทั้งคู่นะคะ6คูณ8ก็ได้48ตารางเมตรก็ต่อไปค่ะแค่นี้เองว่ารูปสี่เหลี่ยมอตชหมีพื้นที่48ตารางเมตรค่ะ นี่แค่นี้ก็ถ้าทำผ่านแล้วนะคะนี่ก็จะผ่านตัวชี้วัดนี้เช่นเดียวกันนะคะก็คือหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานและพื้นที่ของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนได้นะคะ ดูตัวอย่างที่2นะคะเราก็หาไปนะคะว่าสี่เหลี่ยมพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับสูงคูณฐานนะคะก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม HFGD นะคะ HFGD มีพื้นที่ความสูง มุมฉากตั้งฉากตรงไหนความสูงอยู่ตรงนั้นนั่นละ จะเอาอะไรเป็นส่วนสูง 3.5 หรือ 1.94 ดี ครูพุทธได้พูดไว้แล้วนะคะตอนนี้ยังไม่บอกนะคะต้องใช้ความรู้เดิมที่มีมาแล้วก็คือตั้งฉากก็คือลากจากด้านตรงข้ามมาตั้งฉากกับฐานจะเลือก 3.5 หรือ 1.94 อันนี้นักเรียนต้องไปวิเคราะห์กันเองเพราะเรียนมาแล้วเมื่อเรียนมาแล้วเรียนรู้มาแล้วต้องทำแบบฝึกหัดได้นะคะฐานยาวเท่าไหร่ก็ใช้สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมาประกอบนะคะเราก็เขียนไปประมาณนี้หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรเพราะว่ามีหน่วยของความสูงกับฐานมีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะนี่คือหน้าตาของข้อ2ลองมาดูข้อ3ค่ะชื่อว่าสี่เหลี่ยม KMOP นี่มุมฉากอยู่ตรงนี้นะคะตั้งฉากตรงนี้แสดงว่าด้านไหนด้านนี้เป็นฐานแน่ๆนะคะอันนี้ก็เป็นความสูงนะคะนี่ฐานด้าน KM จะยาวเท่าไหร่ก็ใช้สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานที่มีความยาวแต่ละด้านยาวเท่ากันมาโจทย์ให้มาเนี่ยยังไงก็ต้องใช้ประโยชน์ได้แน่นอนนะคะก็เขียนไปนะคะนี่ประมาณนี้ดูข้อ4สี่เหลี่ยมพวจมนะคะนี่มุมฉากอยู่นี่นะคะตั้งฉากนี่นี่เป็นฐานนี่เป็นสูงแน่นะคะนี่ปึ๊บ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 ต่อไปข้อ5นะคะตั้งฉากอยู่นี่รจเป็นฐานแน่วมเป็นส่วนสูงแน่นะคะก็มีหน่วยเป็นตารางเมตรนะคะและข้อสุดท้ายนะคะก็คือสี่เหลี่ยม ZVMS นะคะนี่ตั้งฉากอยู่นี่นะคะส่วนสูง และฐานนะคะก็ใช้สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมาใช้ในการตอบปัญหานะคะ อ้าวไปลองทำดูนะคะเด็กๆแล้วนะคะแล้วก็เด็กๆก็จะได้รู้ว่าเรียนรู้ว่าวิธีการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะคะเพราะว่าหาวิธีเดียวกันกับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดเลิฟนะคะมีปัญหาหรืออยากสอบถามอะไรถามมาในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ